คือในเมื่อข้าวขึ้นราคาใช่ไหมปุ๋ยก็ขึ้นตามมา
ทุกอย่าง จะขึ้นมาทำไม
ไม่ขึ้นได้ไงก็แหมอันนี้ถือว่าพ่อค้าคนกลาง
ได้มั่ง ขอได้มั่ง
ขอได้มั่งขอให้ได้บ้าง
<laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่แนะนำเลยนะไม่แนะนำที่ให้ใช้ปุ๋ยต่างชาติไม่อยากให้ใช้เลย
ครับ อืม
เพราะเราจะต้องสั่งเข้ามาจะต้องเสียงบ
เสียภาษี
ประมาณต้องเสียโอ้โหสารพัดสารเพ
อืม
ทำไมเราไม่ใช้ปุ๋ยของในประเทศไทย
ก็โรคมันก็เกิดที่เมืองไทย
ใช่
ก็มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ใช่
ทีนี้จะแก้กันยังไง
นี่แหละครับ
มีทางไหม
นี่แหละครับเนี่ยสำคัญ
อืม
เนี่ยตัวสำคัญ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
อย่างเช่นอ่ะ หน่อไม้ฝรั่ง
อ่า
นะฮะเป็นโรคเชื้อรา โรคเชื้อราเนี่ยคือจะ
ตอนฤดูร้อนดิใช่ไหม
ใช่ จะกินต้นเนี่ย ต้นจะรีบกินต้น
กินต้นเลยเหรอ โอ้โห
ต้นนี่จะรีบแบบแฟบไปเลย
กินต้นนี้ลำบากนะ
ก็ใบก็จะหงิกไป
ต้องไปปลูกใหม่ทำพันธุ์ใหม่หมดเลยเสียหายเยอะนะครับ
ใช่ เสียหายเยอะตรงนี้เราต้องแก้ไข
อืม อย่างครั้งที่แล้วที่เราไปดู
ใช่
ใช่ไหม
ที่หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
ที่การจังหวัดกาญจนบุรี
นั่นก็เขาก็มีวิธีการป้องกันทีนี้เขายิ้มเพล
วิธีการป้องกันเนี่ย
เฮ้ยยิ้มแฉ่งยิ้มเพลไงต้องยิ้มแฉ่งเลย
<laughs> วิธีการป้องกันเนี่ยเราจะต้องถามผู้รู้
อ่า ถามผู้รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะให้ไปถามท่านผู้รู้ แล้วต้องให้ไปเจอเกษตรกรจริงๆหรือว่าโอเคให้เกษตรกรไปถามผู้รู้จริงๆนะ
อ๋อ ครับ ต้องไปถามเลยเวลาเกิดขึ้นมาเงี้ย เขาบอกว่าอะไรนะศิษย์อายครูไม่รู้วิชา
ใช่
อายแม่ค้าไม่ได้กินขนม
ใช่
แต่ถ้าอาย
เมีย
ฮะ
จะไม่มีลูก
ขนาดนั้นเลยนะ ไม่อาย
<laughs> เรื่องจริงนะ
ไม่อายเนี่ยอย่างเช่นถ้าอยากรู้อะไรแล้วอายคุณเชนเนี่ย
อือฮึ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ต้องโทรมาเลยไม่ต้องอาย
โทรมาได้เลยว่าเรามีข้อปรึกษา
ครับ ใช่
อย่างเช่นหน่อไม้ฝรั่ง
เรามีปัญหาอย่างนี้มาเลย
นะหน่อไม้
ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยของดาวปูแดงก็โทรไปคุยได้
โทรคุยได้
คุยได้ครับคุณเชนให้
มีอะไรปรึกษาได้
ได้เลย
อย่างเช่นหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเห็นไหม
นะฮะ
มีปัญหาสารพัด
ร้อนก็เป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
หนาวจัดก็เป็นเชื้อรา
หนาวก็เป็น
ถ้าฝนตกมากๆก็เป็นเชื้อราได้
เชื้อรา
แล้วพอเผลอ ไม่ออกหน่อ
แล้วทำไมลาแล้วไม่ไป ลาแล้วมันยังอยู่กับต้น
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นเชื้อราอันนั้นมันลาไปเลย
อ๋อ นึก ว่าลาแล้วไม่ไปเลย
เนี่ยคุณจะลาไปเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ยังอยู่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 
ยังอยู่ใช่ไหม
แม่ความรู้เนี่ยมันมีอยู่รอบตัวจริงๆเลยนะครับจำได้ไหมฮะอย่างตอนที่เราไปถ่ายทำรายการกันที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเชื้อราในต้นหน่อไม้ฝรั่งจำได้แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยทบทวนกันนิดนึงคืออย่างงี้เจ้าโรคเชื้อราเนี่ยนะครับมันก็คือโรคที่เกิดขึ้นกับต้นและก็ใบ ซึ่งลักษณะของเชื้อราเวลาเขาไปทำลายนะฮะคือจะมีขุยหรือว่าเป็นขนสีขาวๆเนี่ยมาขึ้นบางๆสวยเลย <laughs> แต่ว่ามันจะไปโผล่ตรงบริเวณใต้ใบซึ่งอาการต่อมานะฮะคือบริเวณที่เป็นโรคเนี่ยจะกลับกลายเป็นสีเหลืองจางๆเลย และยิ่งอากาศเหมาะเจาะเหมาะเหม็งเชื้อราก็ชอบโอ้โหยิ่งชอบคราวนี้มาใหญ่เลยฮะเป็นผงสีขาวๆโผล่ขึ้นมาชัดเจนเต็มต้นไปหมดเลยนะครับหลังจากนั้นไอ้เจ้าขนขาวๆเนี่ยนะฮะมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็เข้มขึ้นสนุกสนานกันแล้วครับคราวนี้มีแต่ราเต็มต้นโอ้ถ้าเกิดโรครุนแรงเนี่ยใบเนี่ยอาจจะบิดเบี้ยวเสียรูปทรงไปโอ้โหคิดดูแล้วกันนะครับกลายเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วหนำซ้ำยังร่วงหล่นอีกด้วยนะครับซึ่งเกิดผลแน่ๆครับแง่มๆก็คือไอ้เจ้าเชื้อราเนี่ยมันก็จะแย่งอาหารแล้วก็เข้าไปขัดขวางการลำเลียงน้ำแล้วอาหารด้วยโอ้โหทีนี้แหละครับงานเข้าไปสู่ความวุ่นวายกับไอ้เจ้าเชื้อรานี่แหละ
อันนี้นะครับผมบอกให้ฟังได้เลยท่านผู้ชมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างอากาศมันต้องพอดี
ครับ อืม
จะต้องพอดีนะครับถ้าเกิด
ทีนี้อากาศเราควบคุมไม่ได้ทำไง
อากาศเนี่ยมัน คือจริงๆอากาศเนี่ยเราควบคุมไม่ได้แต่เรามี
อ่า มีวิธีไหม
วิธี
มีวิธีใช่ไหม
ใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยเข้าไป
เข้าไปขจัดดูแล
กำจัดดูแลให้
ควบคุมถึงฤดูได้เลยนะ
ควบคุมได้
อุ้ยตายแล้ว
ควบคุมได้
แม่เจ้า
ยังไงก็ติดตามดาวปูแดงเราเนี่ยมีสินค้าที่จะ ทำให้ท่านได้สบายใจได้เลย
อืม
นะตรงนี้ผมรับประกันได้
ตรงนี้สำคัญเลยนะเนี่ย
สำคัญมากครับ
แต่ก่อนจะรู้รายละเอียดเนี่ย
ฮะ
ผมต้องหาปัญหาก่อน
ว่า
ไม่หาปัญหามาใส่ตัวนะ
หาไง
หาปัญหาใส่ตัวไม่เอา ไม่เอา
<laughs>
เราต้องไปดูปัญหาของพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับเราให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปถามผู้รู้เลย
ไปถามเลย
ก่อนที่
มีปัญหาอะไรถามมาเลย
ได้ก่อนจะไปถามเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เราพักชมโฆษณาสักครู่เดียวได้ไหม
ไม่ไปก่อนเหรอ
ไปชมโฆษณาสักครู่เถอะ
อยากไป
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ครับ
เกษตรกรรมทำแล้วรวย ช่วงหมอรู้หมอบอกกับดาวปูแดง
เนี่ยช่วงนี้นะอากาศ
ทำไมฮะ
เริ่มทำการเปลี่ยนแปลง
โอ้เปลี่ยนแปลงนี่คือ
มีทั้งร้อนมีทั้งฝน ตอนนี้โอ้โห
อากา ศปรวนแปร
เปลี่ยนแปลง
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
คุณอ้วนรู้ป่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าจีนตอนเนี้ยโลกร้อน
โลกร้อน
โลกเราเนี่ยร้อนมาก
เอาน้ำแข็งไปลดหน่อย
ไม่ทันหายหรอก
ไม่ทันใช่ไหมเขาละลายจะมาหมดอยู่แล้วน้ำแข็งขั้วโลก
ไม่ทัน ใช่น้ำแข็งขั้วโลกเหนือจะมาหมดอยู่แล้ว
โอ้โหเขาบอกต่อไปขั้วโลกเหนืออยู่ที่เมืองจีน
คุณรู้ไหมต่อจากนี้ไปเนี่ย
เป็นไง
ถ้าเกิดว่าเราไม่รณรงค์เนี่ยนะ
โอ้โห
เราไม่รณรงค์ลดโลกร้อนเนี่ย
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าอีกหน่อยเนี่ยน้ำจะท่วม
น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาว <laughs> ถึงขนาดนั้น
ไม่หรอก
ยังนะ
คือน้ำจะท่วม
โอ้
ที่ลุ่มๆก็จะท่วมหมด
เราจะเสียเรื่องแผ่นดิน
จะเสียเรื่องแผ่นดินและจะเสียหายมากมาย
เสียดิน เสียดินโอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยผมไม่อยากจะให้ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
อยากจะให้ใช้ปุ๋ยชีวภาพ
นี่ไง
ไม่มันจะได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่
จะได้ ทุกอย่างเขียวชอุ่มไปหมดนะก็จะไม่มีพิษไม่มีภัย
ใช่ เนี่ย เมื่อก่อนเบรกโฆษณาเนี่ย
ฮะ
ทิ้งเอาไว้ไง
ฮะ
เราจะพาไปไง
เราจะพาท่าน
วิธีการปัญหาที่เจอเนี่ย
พาเกษตรกรเนี่ยนะ
นี่แหละ
ไปหาใคร
เดี๋ยวจะดูว่าปัญหาเขามีอะไรก่อน และพอมีปัญหาพาไปหาคนนี้เลย
หาใคร
คุณเชน
จริงหรือเปล่า
จริงปัญหา
เรา จะไปหาเกษตรกรก่อนใช่ไหม
ไปหาเกษตรกรเราไม่รับปัญหาเราให้คุณเชนไป
งั้นเราพาไปหาเกษตรกรเลยดีกว่า
เกษตรกรครับ
ครับผม
แม่อย่างอีตาสองคู่หูพิธีกรบอกแล้วครับนี่คือช่วงเด็ดดวงคืนกำไรให้กับพี่น้องเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณผู้ชมนะครับจะอยู่ภาคไหนตำบลอำเภอไหนอะไรก็แล้วแต่ถามคำถามมาได้เลยนะครับหมอเชนหมอเกษตรจะตอบให้เลยไปชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเชนใจซื่อพบกันเช่นเคยครับ
ครับตอนนี้ผมหนักใจมากเลยครับเพราะว่าข้าว เป็น ใบจุดสีน้ำตาลการแพร่กระจายของโรคเชื้อราแล้วก็ใบจุด เป็นยังไงบ้างครับ
ปัญหาของใบข้าวสีน้ำตาล ลักษณะเชื้อรานะครับเรียกกันตามลักษณะนะครับ ลักษณะ เป็นราสีน้ำตาลเรียกราสนิมนะครับเป็นคราบก็คือเหมือนคราบน้ำค้าง เราจะเรียกกันว่าราน้ำค้างนะครับ โรคราใบไหม้ต่างๆก็คือโรคราต่างๆเราจะเรียกตามลักษณะนะครับฉะนั้นเชื้อโรคต่างๆนั้นนะครับ เชื้อราต่างๆแบคทีเรียต่างๆก็เป็นเชื้อโรคทั้งสิ้นนะครับเชื้อโรคเราแบ่งเป็น2ชนิดนะครับชนิดที่อยู่ บนดินและใต้ดินนะครับเชื้อโรคที่อยู่ใต้ดินนะครับก็เป็นกลุ่มเชื้อราไฟทอปเทอร่านะครับที่ทำให้โรค รากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินต่างๆนะครับ และขณะเดียวกันโรคที่อยู่ บนดินก็จะเป็นโรคพวกแอนแทรคโนสนะครับต่างๆโรคฟิเตียมต่างๆนะฮะของ พืชนะครับจะทำลายใบของพืชให้เป็นโรค นะครับ โดยการกระจาย แพร่ระบาดของเชื้อโรค ก็มีได้ไปหลายๆทางนะครับ ไปด้วยการไปกับน้ำ เช่นทางดินเชื้อราไฟทอปธอราไปทางน้ำได้เช่นชาวสวนส้มชาวสวนฝรั่งที่ ปลูกพืช บนสันร่องนะครับจะมีร่องน้ำเวลาเรือรดน้ำบนต้นนะครับน้ำก็จะไหลไปลงไปในร่องฉะนั้นน้ำในร่องหนึ่งนะร่องหนึ่งนะก็จะกระจายกันไปนี่คือการกระจายด้วยน้ำนะครับเพราะว่าเชื้อราต่างๆเชื้อโรคต่างๆมันก็ อาศัยการเคลื่อนย้ายได้และอีกชนิดหนึ่งเช่นโรคกรีนนิ่งนะครับในส้มก็จะกระจายไปด้วยแมลงเพลี้ยไก่แจ้นะครับ ลักษณะเพลี้ยไก่แจ้ก็ระบาดเชื้อโรคเหมือนกับยุงนำเลือดคนที่เป็นมาลาเรียนะครับสำหรับคนฮะ